สวัสดี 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 เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี จ๋า ดูคลิปให้ยายหนูด้วยนะ ถ้าไม่ดูคลิปเดี๋ยวยายไม่ให้หนู กินหัวอาหารนะคะ นี่ อยากกินใช่ไหม อยากกินใช่ไหม นี่ อ่ะ อืม อืม นี่ อืม นี่ ซื้อหัวอาหารให้ ให้ ให้แมวจรจัดกินนะคะทุกคน นี่ หัวอาหาร ให้แมวจรจัดกินค่ะ ดูคลิปให้ยายหนูด้วยนะ ถ้าไม่คิดดูคลิปให้ยายหนู ยายไม่ให้กินหัวอาหารอีกนะคะ เอฟ ซี จ๋า สงสารหนูด้วยนะคะ นี่ ซื้อมาให้มันกิน เห็นไหมคะ หมดแล้วก็ไปซื้อมา ดูคลิปให้ยายหนูด้วยจ้า ถ้าไม่ดูคลิปให้ยายหนู ยายจะไม่ให้กินหัวอาหารนะคะ นี่ยายซื้อมาจากเซเว่นจ้า เอากินเยอะๆ กินนะจ้า สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ดูคลิปให้ยายหนูด้วย ถ้าไม่ดู ยายไม่ซื้อหัวอาหารให้หนูกินนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี จ๋า ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ